แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย โบรก Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับกราฟล่าสุดตอนนี้นะครับ ก็ไปติดตรงที่แนวต้านนะครับ ตรงจุดนี้นะ ที่เคยรับราคาอยู่ในอดีตนะครับ อ่า เป็นแนวรับในอดีตแล้วโดนเบรก อ่าโดนเบรกลงไปนะครับ แล้วก็อ่าปัจจุบันเนี่ยเขาต้านราคา และกราฟราคาก็มีการอ่าย่อพักตัวนะครับ ก็จังหวะนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูอ่าโครงสร้างของ time frame เอ็ม สิบห้า เนี่ย เอ็ม สิบห้า เนี่ยเขากำลังอ่าเป็นโครงสร้างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองของอ่า time frame ใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นโครงสร้างลงมานะ ตรงจุดนี้นะครับ ตรงนี้เหมือนเป็นการรอบ rebound นะฮะของ time frame เอช หนึ่ง นะฮะ อ่ะก็เราก็ต้องมาสังเกตใน time frame เล็กๆนะครับ ว่าเขามีการเสียโครงสร้างขาขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่ตอนเนี้ยเขายังอ่ามีโครงสร้างยก low break high ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะฮะเราจะเห็นว่าเขาทำกรอบราคาลงมานะฮะชุดนี้อ่าตรงเนี้ยก็จะเป็นกรอบโซน demand นะครับ ที่ส่งราคาขึ้นไปทำ high นะฮะอ่าเพราะฉะนั้น เราจะรอเทรดนะครับที่โซนด้านล่างนะครับ โซนด้านล่างเนี่ยก็คือ สองสามสี่เก้าจุดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ สองสามสี่สี่จุดแปดเจ็ด นะฮะโซนเนี้ยเป็นกรอบราคานะ ถ้ากราฟราคาเขาพักตัวลงมาต่อนะฮะถ้าพักตัวลงมาต่อถึงโซนด้านล่างเนี่ย ผมจะรอ confirm โซนด้านล่างเพื่อที่จะ buy ต่อขึ้นไปตามโครงสร้างหลักนะฮะโครงสร้างหลักหมายความว่าโครงสร้างหลักชุดนี้นะอ่าโครงสร้างหลักล่าสุดของ time frame เอ็ม สิบห้า นะครับอืมถ้าเขาลงมาโซนนี้นะ หรือถ้าเกิดว่าเขาเบรกไปต่อเนี่ยอ่าถ้าเขาเบรกไปต่อเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้ของตรงนี้ละนะครับ แต่ว่าเราจะมาดูจุดนี้นะฮะโซนนี้ถ้าเปิด เอ็ม สิบห้า เนี่ยเราจะเห็นเหมือนกันนะก็คือแท่งเนี่ยส่งราคาลงไปนะครับ ถ้าเกิดว่ากราฟราคาเนี่ยเขาไม่ลงมาใช้โซนด้านล่างนะครับเท่ากับว่าเราจะไม่ได้ของนะฮะแต่ถ้าเขาเบรกนี่นะฮะอ่าเบรกกรอบราคานี้ ผมจะหาจังหวะเข้าจังหวะย่อแล้ว buy ต่อขึ้นไปนะครับ อืมแต่ยังไงต้องให้เขาเบรกชุดนี้ก่อนนะครับ ถ้ายังไม่เบรกชุดนี้ผมจะยังไม่เข้าเทรดนะฮะเพราะว่าเขามีโอกาสที่จะ อ่าขึ้นไป test แล้วทำ false break ลงไปต่อได้นะครับ ประมาณนี้ยังไงต้องดู ว่าเขาเบรกหรือเปล่านะครับ ถ้าเบรกก็ follow buy ตามแนวโน้มไปเลยนะครับ แต่ถ้าไม่เบรกขึ้นมา test นะครับ มีโอกาสลงต่อนะ อันนี้คือเหตุผลที่ผมต้อง รอให้เขาเบรก กรอบนี้ก่อนนะครับ โอเค ชุดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า sell ช่วงเนี้ยก็อาจจะมีความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะฮะ เพราะว่าอ่าหลักเนี่ย อ่าหลักเนี่ยมันเป็นขึ้นนะครับ อันนี้มันเป็นอ่ารองนะครับ ก็คือภายในอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ ทำ high นะครับ อันนี้ high อันนี้ low นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เกิดขึ้นอยู่ภายในนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรา sell ลงมาเนี่ย ก็จะเป็นการสวน แนวโน้มหลักตรงนี้นะครับ แต่ถามว่า sell ได้ไหม sell ได้นะครับ ระยะสั้นเนาะลงมานะครับ แต่ว่าผมอาจจะ ไม่ได้เข้าเทรดนะครับ เพราะว่าไม่มีจังหวะให้เข้าเทรดนะฮะ อืมก็ดูตามกรอบราคานี้ นะฮะกรอบราคาการพักตัวนะครับ ถ้าพักตัวลงมาถึงโซนเมื่อไหร่ เราค่อยมาหา confirm buy กันในโซนนี้นะครับ สองสามสี่เก้าจุดเจ็ดหนึ่ง ถึง สองสามสี่สี่จุดแปดเจ็ด นะครับ ประมาณ สี่ร้อยกว่าจุดนะฮะ เป้าขึ้นต่อไปถ้าเกิดว่ากราฟราคาเนี่ยเขาลงมาใช้โซนนะครับ แล้วมี confirm buy ขึ้นมาเนี่ย เป้าแรกที่เราควรจะถือถึงนะฮะ เป้าแรกก็คือ อ่ามองไปที่ สองสามห้าหกจุดเก้าเจ็ด นะครับ ก็คือแนวต้านเดิมเนาะ แล้วเป้าหมายถัดไปนะครับ มองขึ้นไปโซนด้านบนเลยนะฮะ ก็จะเป็นโซนอ่าสองสามเจ็ดสองจุดห้าสอง นะครับอ่าตรงนี้อยากให้มองเป็นกรอบนะฮะ แบบนี้เลย ก็จะเป็น หกเก้าถึงเจ็ดสอง แล้วกันนะฮะ หกเก้าถึงเจ็ดสอง นะครับ เป็นโซนเดียวกันนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป้าต่อไปก็จะเป็นช่วง สองสามแปดแปดจุดศูนย์เจ็ด นะฮะ เป็นแนวต้านถัดไปนะครับ แล้วก็มี สองสามเก้าเจ็ดจุดห้าสาม นะฮะ ที่ถ้าเขาขึ้นต่อไปเราก็มองไปตามเป้านี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของเป้าลงนะครับ เป้าลงที่ต่ำกว่าโซน สองสามสี่สี่จุดแปดเจ็ด นะฮะ ตรงนี้ ยังไม่มีนะครับต้องรอให้กราฟเนี่ยฟอร์มตัวลงมาก่อนนะฮะ ให้เห็นว่ากราฟเนี่ยเขาลงนะฮะ ต้องรอให้เขาเบรก สองสามสี่สี่จุดแปดเจ็ด ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะตีเป้าลงให้ได้นะครับ ว่ากราฟ มีแนวโน้มจะลงถึงไหนได้บ้างนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดว่า มีโซนเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดกราฟแล้วก็ไปอัปเดตให้ในกลุ่ม Telegram เหมือนเดิมนะครับสำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับ ก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ ทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ